หมอทำขวัญก็บอกไม่ว่างไม่ว่าง
กาเมจะกือจะกือจะกือกิ้งกากิ้งกือเงกเง
เลยหาไม่ได้จ้า
กือกือ นั่งหลบต้นตีนหมอกันหน่อยสิ หายขวางทางเดี๋ยวมีเรื่องเดี๋ยวมีเรื่อง เออ อ่ะ ทำไมบ้านงานเงียบปิ๊บเลยล่ะ
ทางนี้
ทางไหน
อืม
เดี๋ยวเป็นเป็นใครเนี่ย
ฮะ อ่ะหมอทำขวัญซิ
อ้าวก็บอกว่าไม่ว่างไม่ได้หามา
ไม่มีใครหา
ไม่อ่ะแล้วมายังไง
เจอการ์ดการ์ดล่วงเขาไว้ มาตามการ์ดการ์ดมันล่วง
โอ้ จ้างกันดีเลย
จ้า
จ้างเลยจ้า
เชิญนะครับเชิญนะครับเชิญโอ้โห
เดี๋ยวขอเวลาทำขวัญสักครู่
ครับครับเชิญครับ
เออ
พร้อมหรือยังจ๊ะ
หมอหมออะไรเนี่ย
คือข้างบนข้างบนดิหมอ
อันนี้หมอเหรอจ๊ะ
เป็นหมอจ้า
หมอเชิญนั่งตรงนี้นะจ๊ะ
อ่ะข้างบนนะจ๊ะ
อ่า
โอ้โห
จ้า
โอ๊ย ทำไมล่ะแม่
ตูดชนตาแล้วเนี่ย
ไง
เออ
แล้วทำไมไม่หลบตูดหมอล่ะ สวัสดีจ้านาค
หมอคิ้วตกเป็นหางหมาเชียวนะ
ก็หลายงานแล้วว่าทำขวัญมาทุกงานวันละสองที่สามที่
จริงไงโอ้ยอันนี้ทำผมทรงอะไรเนี่ย
จ้า อ๋อผมแบบสมัยก่อนไง
สมัยก่อนเขาเรียกทรงอะไรจ๊ะ
อ๋อทรงไอ้พนันควายไง
ทรงอะไรละไอ้พนันควายนะ
นั่นแหละ
จริงไง
จ้าอ่ะหมอ
วันนี้หมอหล่อจังเลย
หมอจะได้เริ่มทำขวัญเลยนะจ๊ะ
จ้ะ
อ่ะ อันดับต่อไปหมอจะได้ตั้งนะโมเลยนะจ๊ะ
ครับ
นะโม
กระโถนแม่กระโถน
กระโถนไหมครับ
ไม่ต้อง
เป็นอะไรเนี่ย
ไอ
ไอ
สงสัยไม่สบายจุ๊
เอ
ก็ต้องอาศัยยาแก้ไอน้ำขาวกาลวงข้าว
อ๋อ
จิบเข้าไปร้อนท้องวาบ ขับสเลดดีจังเลย
ไง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุท นะโม
<coughs>
เอาเอาสิเอาเอาเอา
ไม่อายเฉยๆนั่งนานแล้วไง
เหรอ นาคชอบแนวแหล่แนวร้องของใคร
โอ้ ทศพล
โอ้โหนี่ก็เพลงบวชนี่เขาเก่งทุกเพลงเลยนะ
สุดยอดแล้ว
อยู่ไหนกันหนอแฟนนาค ที่รักทำไมไม่โผล่หน้ามาแต่หมอว่าไวยพจน์เพชรสุพรรณนี่ราชาเพลงบวช
นี่ก็พ่อไวยพจน์เลย
สุดยอดแล้ว
ยี่สิบเอ็ดมิถุนาขอลาบวชแน่แต่หมอว่าชินกรไกรลาศนี่โหลูกคอเก้าชั้น
ยอยศพระลอ
ยอด
ลอ
อันนี้ลอยหรือจมเนี่ย
ลอยสิ ลอย ลูกอินหยาดฟ้า
เสียงยังกับนกกระเวก
แต่หมอว่า
โอ้ย เอาสักคนนึงเถอะพ่อหมอ
เหรอ อ่ะ
อืม
หมอจะเริ่มทำขวัญเลยนะจ๊ะนาคจ๋า
จ้าหมาจ๋อ
หมอเซ่
อ๋อหมอจ๋า
หมอจ๋า
อ๋อ
ให้นาคได้รู้เนี่ยกว่านาคจะคลอดออกมาเป็นกาย
จ้า
แม่ของเจ้ากระแสจะเจ็บปวดรวดร้าวทรมานเพียงใด
จ้า
ครับ
แม่เจ็บแต่แม่ก็ไม่เคยจำมัก
แม่ใคร
แม่กูมั้ง
จะ
พ่อนาคเอ๋ย
ทำไมลูกหมอ
พ่อนาคเอ๋ย
ทำไมลูกหมอ
นี่ หมอไม่ได้เรียกนาค
ก็เรียกพ่อนาคเอ๋ย
มันเป็นแนวแหลมแนวร้องของหมอไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนาคเลย
แม่ได้ยินไหมเมื่อกี้แม่ได้ยินไหม
ได้ยิน
พ่อนาคเอ๋ยทำไมลูกหมอ
นั่งเฉยๆไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น
อย่าลืมน้องนะ
พ่อนาคเออ
ทำไม อ๋อนั่งเฉยๆจ้ะ จ้ะนั่งเฉยๆ
พ่อนาคเอ๋ยก่อนที่พ่อนาคจะคลอดออกมาเป็นกายพ่อของเจ้า ต้องอาบเหงื่อขยึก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 หัวเข้าพ่อนี่แทบดานแม่นอนลังไม่ติดเตือแก้วหูแม่นี่ลั่นดังเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยเหน็บกินกลางกระบาลหัวแม่เจ้า ต้องเจ็บปวดรวดร้าว นาคร้องไห้แล้ว แสดงว่าซึ้งที่หมอแหลมหมอร้อง
ไม่ได้ซึ้ง
ทำไมอ่ะ
รำคาญหมอ ไม่รู้อะไรมาแหล่มาลองพอเขาแทบด้าน ลั่นก็ยึกก็ยึกไม่ไหวแล้วหมอจ๋า
ซึ้งนะมันนะเหมือนไม่อยากจะคุยเนี่ยหมอนี่ทำขวัญทั่วจังหวัดพิจิตรนครสวรรค์ทำมาหมดแล้ว
จริงไง
นาคที่หมอทำขวัญให้เนี่ยทุกวันนี้มันยังไม่สึกเลย
อุ้ยซึ้งในรถพระธรรม
ได้เสียก็แม่ชี
กูไม่จับเจ้าอาวาสศึกเลยหรือเนี่ย
อันดับต่อไปหมอจะได้เริ่มแหกใบสี
เปิด
เปิดครับ
ไม่ต้องแหกแล้วเดินเลือดซิบ ปวดปวดท้องร้องอี ร้องอีเจ็บอีจังผัวก็ไม่มานั่งข้างหลังอีอีนั่งห่างอี เมื่อก่อนนี้พวกเคยคำเคยคำประจำอีพอท้องใหญ่เขาก็ไม่ใหญ่ดีอีอีห่างอีเอ้ยเอ้ยโอละนายหน่อยเอ้ย
โอ้ยมีท่าจบด้วย
อ่ะอันดับต่อไปก็ได้นำนำหน้าเข้าสู่เชิงตะกอน
บอส
เฮ้ยบวช
อย่าเตรียมถือหม้อไฟนำหน้า
งานบวช
งานบวชไม่ใช่งานตาย
เตรียมเข้าพระอุโบโบสถ์
พระอุโบสถ
อุโบสถ
พระอุโบสถ
เออ
พ่อเตรียม อุ้มโบสถ์เข้าบาตร
อุ้มบาทเข้าโบสถ์
อุ้มบาทเข้าโบสถ์
มึงมาเล่นแทนกูมา เธอไม่รู้หมดเลยล่ะ
มึงพูดไม่ถูกอ่ะ
เออพูด
เอาไง
เออ
พูดพูดไม่ถอกเลย
พูดไม่ถูก
อ่ะต่อไปโหนะ
ต้องมีโหด้วย
ต้องมีโห
เออ
จะได้นำหน้าเข้าสู่พระอุโบส่ถ
ใช
โห โห
ลุ้นครับ
โห หันไปหาใครไม่ได้ โห โห
อะไรของมึงแล้วเนี่ย หันไปทางนู้นนู่น
เออ
แล้วมึงเขาจะจ้องหน้ากูอะ
เออ
เขินเนี่ย
เสียเสียทรงผมหมด โอ้ โห
มุย <laughs> มันต้องมีหมุยด้วย
โอ้
มุย
ไก่สามยังเนี่ยสามโหยังโห
ยังยังอีกทีหนึ่ง
โห โห โอ้
มุย
โหไม่มีเสียงไม่มีเสียง
ผิดทาง
ใส่บัวใส่บัวให้น้องเตรียมตัวขันหมากจะไป
เฮ้ยงานบวช
เฮ้ยงานบวช
เหรอ
เอาเนื้อใหม่
ใส่บัว
เนื้อใหม่
เนื้ออะไรอ่ะ
งานบวช
สายโบสถ์สายโบสถ์
มันมียังไงนะสายโบสถ์อ่ะไอ้บ้าเอ้ย
มีดิ กูก็งง
<laughs> มา
หุยหาจะพาวันโบสถ์ไปพดแห่กองยาวพอร้องหนุ่มสาวพอร้องหนุ่มสาวมาสิพวกเรารำได้รำได้
ทำไร ทำไรเนี่ย
โอ้